เรื่องย่อละครคนละโลก ทิเบตหนุ่มแสนซื่อจากต่างจังหวัด ทะเลาะกับพ่อเลี้ยงมาหางานทำที่กรุงเทพกับรัญจวนผู้เป็นแม่ และบุตรน้องสาวต่างพ่อ ไม่มีเงินมาทำงานเป็นพนักงานขนกระเป๋าโรงแรม วันแรกทิเบตก็ก่อเรื่อง เมื่อคนเมขลาสการะ ผู้จัดการฝ่าย PR โรงแรม เข้าใจว่าทิเบตเป็นขโมย ผิดกับทิเบตที่หลงรักคนเมขลาตั้งแต่แรกเห็น ทิเบตถูกไล่ออกทันที แต่เมื่อคนเมขลารู้ตัวว่าเข้าใจผิด จึงรีบขอโทษและให้กลับมาทำงานตามเดิม ทิเบตประทับใจคนเมขลา แต่เมื่อคิดว่าเธอเป็นหลานเจ้าของโรงแรม ก็ทำให้ทิเบตเจียมตัว ว่าเธอกับเขาเสมือนอยู่คนละโลก รันจวนกับบุตรเข็นรถข้าวแกงไปขาย โดนเจ้าหนี้ของพ่อเลี้ยงมาตามทวงหนี้ทำลายข้าวของ และให้เวลา3 วันหาเงินมาคืน ทิเบตจำใจไปทำงานพิเศษเป็นเด็กนั่งดริงก์ คนเมขลาเจอทิเบต เข้าใจว่าทิเบตเป็นคนทำทุกอย่างเพื่อเงิน เพื่อนคนเมขลาถูกใจทิเบต บอกให้มาเต้นให้เพื่อนที่เกิดวันนี้ ทิเบตมาเต้นโดยไม่เห็นว่าเป็นคนเมขลา คนเมขลารู้สึกแย่มาก เอาเงินฟาดหัวทิเบตก้อนหนึ่ง พร้อมสั่งไม่ให้กลับมาทำงานอีก ทิเบตมีเงินใช้หนี้แต่ตกงาน ทิเบตได้พบกับมิสเตอร์ชาชูเกะ นักธุรกิจชาวญี่ปุ่นถูกลอบทำร้ายถูกยิง ทิเบตได้ช่วยเหลือดูแลจนเขาหายดี มิสเตอร์ชาชูเกะประทับใจมาก ให้นามบัตรไว้หากต้องการความช่วยเหลือให้ติดต่อมา บุตรมาทำงานเป็นแม่บ้านที่โรงแรมของคนเมขลา บุตรเจอกับการญาติของคนเมขลา การถูกใจพยายามลวนลามบุตรหลายครั้ง บุตรพยายามหนีแต่ไม่สำเร็จ เธอถูกการขืนใจ คนเมขลารู้เรื่องคิดว่าบุตรมีนิสัยไม่ต่างจากพี่ชายที่ทำทุกอย่างเพื่อเงิน บุตรพยายามฆ่าตัวตาย ทิเบตรู้เรื่องก็โกรธมาก แจ้งความจับการจนเป็นข่าวลงหนังสือพิมพ์ คนเมขลาจะให้เงินบุตรเพื่อให้จบข่าว ทิเบตไม่พอใจที่คนเมขลาใช้เงินแก้ปัญหา ชัดชัยตำรวจหนุ่มที่บุตรแอบชอบ สงสัยในเรื่องที่เกิดขึ้น จึงไปโน้มน้าวจนบุตรยอมเล่าทุกอย่าง ชัดชัยบอกให้คนเมขลาเข้าใจเรื่องที่เกิดขึ้น คนเมขลารู้สึกผิดกับบุตรมาก ทางด้านการโมโหที่โดนกักบริเวณไม่ให้ไปเที่ยวไหน จึงสั่งให้คนไปลอบยิงทิเบต ทิเบตบาดเจ็บหนัก เจ้าหน้าที่พาส่งโรงพยาบาล พบกับนามบัตรของชาชูเกะจึงโทรแจ้ง ชาชูเกะดูแลรักษาจนหายดี และยังปลดหนี้ทั้งหมดให้ทิเบตอีก ชาชูเกะพาทิเบตไปทำงานด้วยที่ญี่ปุ่น ที่ญี่ปุ่น ชาชูเกะรับทิเบตเป็นลูกบุญธรรม ส่งเสียให้เรียนหนังสือจนจบปริญญาโทด้านบริหารธุรกิจ นอกจากนั้น ทิเบตยังได้เรียนศิลปะป้องกันตัว ความเป็นคนหัวดีทำให้เขาเรียนรู้ได้เร็วทั้งวิชาการและการต่อสู้ ครั้งหนึ่ง ชาชูเกะถูกลอบทำร้าย แล้วทิเบตเอาตัวเข้ามาช่วยจนบาดเจ็บ แต่ก็จับตัวคนร้ายได้ ทำให้ชาชูเกะยิ่งรักทิเบต และยกกิจการทุกอย่างให้ทิเบตดูแล ตลอดเวลา3 ปี ทิเบตเฝ้าอดทน เพียรพยายามจนเปลี่ยนตัวเองได้สำเร็จ แล้วในที่สุดก็ถึงเวลาที่ทิเบตจะกลับมาแก้แค้น ชาชูเกะรู้ความต้องการข้อนี้ของทิเบตดี ซ้ำยังสนับสนุนให้ทิเบตจัดการคนที่ทำร้ายเขา แล้วโชคก็เข้าข้าง เมื่อทิเบตรู้ว่าคนเมขลาเพิ่งแต่งงานกับปุราน และจะมาฮันนีมูนที่ญี่ปุ่น เขาแอบเจ็บ เพราะลึกๆแล้ว เขายังชอบคนเมขลาอยู่ แต่ทิเบตก็ต้องย้ำกับตัวเอง ว่าครอบครัวของคนเมขลาทำอะไรกับเขาไว้บ้าง สิ่งที่เขาต้องทำคือแก้แค้นนั่นเอง ทิเบตตีสนิทจนคนเมขลาและปุรานเชื่อใจ ทิเบตแยกทั้งสองจากกัน โดยให้ปุรานไปเล่นการพนันที่บ่อนของทิเบต ลูกน้องดูแลปุรานให้มือขึ้น เล่นได้เงินเยอะแยะ ปุรานติดลมไม่ยอมพาคนเมขลาออกไปเที่ยว ทิเบตอาสาพาไปเที่ยวชนบทในญี่ปุ่น ทิวทัศน์ธรรมชาติทำให้คนเมขลาเพลิดเพลิน ทิเบตแกล้งทำเป็นรถเสียกลับเข้าเมืองไม่ได้ ต้องค้างโรงแรมเรียวกังที่มีห้องพักเหลือห้องเดียว ทิเบตแสดงความเป็นสุภาพบุรุษโดยการออกไปนอกห้อง ทำให้คนเมขลาประทับใจมาก ทิเบตมาดูแลธุรกิจใหม่ของชาชูเกะที่ประเทศไทย นั่นคือการเปิดตัวคอนโดริมแม่น้ำ ทิเบตเลือกโรงแรมของคนเมขลาในการเปิดตัว ในฐานะนักธุรกิจใหญ่ ไม่มีใครจำทิเบตได้ ทิเบตกลับไปเยี่ยมแม่กับบุตรที่บ้าน ตอนนี้น้องเสือ ลูกชายของบุตรที่เกิดจากบุตรกับการ ได้โต3 ขวบแล้ว ทิเบตรักหลานคนนี้มาก ถึงแม้จะเกลียดพ่อของเสือ ปุรานกลับมาที่เมืองไทยก็ยังเล่นการพนัน แต่ไม่ได้มือขึ้นเหมือนตอนที่อยู่ญี่ปุ่น และยังกู้เงินทิเบตไปลงทุนธุรกิจจนขาดทุนเป็นหนี้สินหลายสิบล้าน และทิเบตยังซื้อหุ้นของโรงแรมคนเมขลา จนกลายเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ แผนการแก้แค้นของทิเบตกลับมาทำให้ทิเบตรำลึกรักคนเมขลามากขึ้น จนรู้สึกขาดเธอไม่ได้ ชาชูเกะเห็นสายตาที่ทิเบตมองคนเมขลา ก็รู้ทันทีว่าทิเบตพ่ายแพ้แล้ว แต่ทิเบตปากแข็ง ยืนยันว่าเขาไม่ได้ชอบคนเมขลา เขาจะทำให้เธอและครอบครัวเจ็บปวด ทิเบตบีบให้ปุรานหาเงินมาใช้คืน จึงขอคนเมขลาแลกกับการยกหนี้ทั้งหมด ทิเบตเตรียมแถลงข่าวเรื่องแต่งงานเจ้าสาวไม่ใช่คนเมขลา แต่เป็นนินปัด คนเมขลาเสียใจมาก ชัดชัยเล่าให้ทิเบตฟังว่าคนเมขลาเป็นคนให้เขามาคอยดูแลบุตรกับลูก ซ้ำยังช่วยออกค่าใช้จ่ายเลี้ยงดูบุตรกับลูกทุกอย่าง ที่คนเมขลาไม่มาด้วยตัวเอง เพราะละอายใจไม่กล้าสู้หน้าบุตรที่โดนการทำร้าย คำพูดของชัดชัยทำให้ทิเบตอึ้งที่เข้าใจคนเมขลาผิด ชาชูเกะมีคำสั่งใหม่ให้ฆ่าคู่ค้าที่อเมริกา ซึ่งทิเบตกำลังจะไปส่งของเพราะคู่ค้าทรยศ ทิเบตหนักใจรู้ว่าคนเมขลาท้อง เธอให้เขาเลือกระหว่างเธอกับลูกหรืองาน คนเมขลารู้ว่าธุรกิจที่ทิเบตทำเป็นงานผิดกฎหมาย ทำทุกอย่างเพื่อให้อยู่โลกคนรวยเหมือนเธอ แต่เธอกลับปฏิเสธ คนเมขลาย้ำว่าสิ่งที่เขาทำตอนนี้ต่างหากที่ทำให้เราอยู่คนละโลกกัน ทิเบตบินไปหามิสเตอร์ชาชูเกะเพื่อขอเลิกงานทั้งหมด มิสเตอร์ชาชูเกะผิดหวังแต่ทำอะไรไม่ได้ นอกจากทำตามกฎนั่นคือ คนทรยศสมควรตาย ลมหายใจสุดท้ายของทิเบตถูกปลิดออกจากร่าง เป็นเวลาเดียวกับที่คนเมขลาอ่านอีเมลจากทิเบต ที่บอกว่าเขาเลือกเธอกับลูก กำลังจะกลับมาหาเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ เธอจึงรอคอยเขาอย่างมีความหวัง ติดตามชมละครคนละโลก ออกอากาศทุกวันจันทร์อังคาร เวลา 20:30 น.ทางช่อง 7 สี